พระประจามันจันเป็นพระปางห้ามญาติหรือปางห้ามสมุทรพระพุทธรูปอยู่ในอริยบทที่ยืนพาดทั้งสองข้างยกขึ้นเสมอพระอุระตั้งฝาพัดยื่นออกไปข้างหน้าเป็นกิริยาห้ามเป็นปางเดียวกับปางห้ามสมุทรต่างกันตรงที่ว่าปางห้ามญาติจะยกมือขวาขึ้นเพียงข้างเดียว แต่พระปางห้ามสมุดจะยกพระหัตถ์ขึ้นทั้งสองข้างแต่ส่วนใหญ่มักจะสร้างปางห้ามญาติกันและนิยมทำเป็นแบบพระทรงเครื่องส่วนบทสวดของพระประจำวันเกิดให้ตั้งนะโมสามจบแล้วตามด้วยอิละชาคะตะละสาตามกำลังของดาวจันทร์ นะคะเราจะรู้ได้ไงว่าปีนี้สีอะไรดีสำหรับตัวเราอย่างเช่นเกิดวันที่19สิงหานะคะสองหนะคะวันจันทร์เป็นบริวารน,นั่นไปถึงว่าตั้งแต่เกิดตั้งแต่เกิดวันแรกเลยนะคะจนถึง1ปีจนถึงวันที่16สิงหา2567 นั่นหมายถึงว่าปีนั้นวริวานเราจะเปลี่ยนจากสีเหลืองกลายเป็นสีชมพูนะคะพออายุสามขวบจะกลายเป็นสีชมพูจะกลายเป็นสีเขียวลักษณะนี้นะคะในการกําหนดวันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเข้าไปเปิดดูตามวันเลยนะคะว่าอายุเราณนะช่วงนี้อยู่ช่วงเวลาอะไรสีอะไรเหมาะกับเราสีอะไรที่ไม่เหมาะกับเรา สีอะไรที่เป็นโทษหรือใส่แล้วไม่ดีเราควรละเว้นไว้นะคะ,ะสำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์อายุช่วง11ปี20ปี29ปี38ปี47ปี56ปี65ปีสีมงคลที่ใส่แล้วดูมีอำนาจมีวาสนามีบารมีมีความน่าเชื่อถือให้ใส่สีม่วงไป ไปคุยกันในเรื่องของกาไรความสำเร็จความร่ำรวยความเจริญความโชคดีให้ใส่สีส้มไปจะไปคุยในเรื่องของการเงินหลักทรัพย์ถินฐานมรดกให้ใส่สีเทาสีดำไปไปหาผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องเงินทองตําแหน่งหน้าที่การงาน ให้ใส่สีแดงไปสีที่ไม่ควรใช้เลยคือสีเหลืองหรือสีของวันจันทร์เป็นสีแห่งการให้โทษถูกตำหนิทำผิดไม่รู้ตัวอาหารเป็นพิษของส่วนตัวหายสุขภาพไม่ค่อยดีระวังในเรื่องของตาซ้ายจิตใจไม่ค่อยปกติ อ่อนไว้ร้องไห้เก่งจะเสริมดวงชะตาได้อย่างไรดีให้ทำอาหารประเภทสัตว์ปีกน้ำดืม่มอาหารธัญพืชอุปกรณ์สงน้ำพระผ้าอาบน้ำฝนทำบุญกับบ้านเด็กสตรีและคนชรา บูชาด้วยกล้วยหรือสับปะรดแจกหนังสือธรรมะไม่ทานเนื้อสัตว์ทุกวันจันทร์นั่งวิปัสสนากรรมฐานสำหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สามารถนะคะศึกษาได้ทางออนไลน์ y t u t u นะคะโดยใช้ชื่อพื้นฐานนะคะคือการดาโหราศาสตร์ไทย หรือการดาโราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์นะคะใน YouTube จะสอนตั้งแต่เริ่มแรกเลยสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนก่อนเป็นการปูพื้นฐานนะคะแล้วก็โหราศาสตร์ไทยภาคพยากรณ์เนี่ยเป็นแนวทางการพยากรณ์ว่าจะจะพยากรณ์ยังไงดีเริ่มหัดพยากรณ์นะคะ อาจารย์การดาเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยระดับขั้นต้นนะคะสําหรับผู้ที่มีความสนใจในวิชาโหราศาสตร์สําหรับคนที่สนใจในเรื่องการเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะแล้วในส่วนเบื้องต้นเรียนมาแล้วนะคะแล้วก็หัดพยากรณ์มาแล้วเราจะเริ่มการพยากรณ์ดาวจรน,นะคะให้รู้ว่าจากว่าดวงเนี่ยแต่และดวงเนี่ยเป็นยังไงบ้างโดยการใช้ดวงจริงแล้วก็ เหตุการณ์นั้นๆที่เจ้าชะตาจะเกิดอะไรกับเขานะคะถ้าสนใจอย่าลืมนะเะอโทรมาที่099-059651นะคะติดต่อมาได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ